ครับ สวัสดีครับ ก็ชื่อก้าววีระสายครับ ชื่อเล่นชื่อก้าว ชื่อเล่นกับชื่อจริงตรงกัน ก็อายุ สิบเจ็ด ปี เรียนอยู่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการครับ ก็ จบแนะนำตัวเอง ถ้าถามว่ารู้จักที่นี่ได้ยังไง ก็คุณแม่เป็นคนมาเรียนก่อน แล้วคุณแม่ประสบความสำเร็จในด้านในการทำธุรกิจ แล้วก็ได้ใช้ภาษาอังกฤษเยอะมาก ภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่สำคัญมาก คุณแม่บอกตอนแรกไม่ได้ใส่ใจกันเลยในครอบครัว แล้วก็สิ่งที่สำคัญตอนนี้ในชีวิตในการดำรงชีวิตของผมแล้วก็ทั้งครอบครัว สิ่งที่สำคัญก็คือเอ่อภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษช่วยให้ผม เท่ในห้อง ช่วยให้ในเรื่องงาน ในเรื่อง เพื่อน สามารถมีเพื่อนฝรั่งได้ สามารถ พูดพูดฝรั่งได้ทั้งที่ฝรั่งยังอายอะไรพวกนี้มันเป็นสิ่งที่ทำให้ตัวเองดีขึ้นจากที่แบบไม่มีอะไรเลยอาจทำให้เพราะว่าภาษาอังกฤษเป็นภาษาของโลก ก่อนเรียนนะครับ ก่อนที่จะได้มาเรียนอาจารย์แพมก็ประธานยังไม่ได้ครับ He she it I you we they ยัง ตกน้ำดำน้ำนะครับ ตอนนั้นก็แย่มาก จนเริ่มเรียนมาเรื่อยๆเริ่มเริ่ม improve ตัวเองเริ่มทำให้ตัวเอง แบบมีความมุ่งมั่นในเรื่องภาษาอังกฤษ จนได้เรียนจบ ที่สถาบันนี้ก็ได้รู้ว่าสถาบันนี้ให้อะไรเราบ้าง ได้ให้อะไรมากกว่าที่อื่น ผมเรียนมาเป็นสิบที่แต่ว่าไม่เคยได้เลย มาได้ที่นี่ที่นี่แบบให้อนาคต ให้เพื่อนนะ ให้ความสุข เรียนไม่ได้เครียดเหมือนที่อื่น เรียนแล้วมีแต่ความสุขก็ ตอนนี้ก็พูดป๋อเลยครับ ก็ ตอนนั้นไปคุยกับฝรั่งเล่าให้ฟังไปคุยที่ เอ่อแกรนด์พาเลซที่ วัดวัดพระแก้ว ก็ไปทำงานก็ไปสัมภาษณ์ฝรั่ง คุยไปคุยมาฝรั่งบอกว่าฝรั่งขอโทษที่พูดภาษาอังกฤษไม่เก่งเท่าคนไทยก็แบบ เออดีใจแทนที่อาจารย์แพมสอนให้เก่งได้ถึงขนาดนี้สอนให้แบบพูดได้ถึงขนาดนี้ก็ขอบคุณอาจารย์ครับ ก็ฝากถึงเพื่อนๆนะครับที่แบบอยากเป็นภาษาอังกฤษ อยากพูดภาษาอังกฤษ อยากเลิศอยาก popular ในห้อง หรือว่าแบบอยากมีแฟนเป็นฝรั่งก็ สถาบันนี้สอนให้คนเก่งอังกฤษได้ สามารถสอนให้คนพูดภาษาอังกฤษจากคนโง่ๆไม่ได้ประธานอย่างผมยัง พูดภาษาอังกฤษได้ไวกว่าฝรั่งเลย ก็ ฝากอยากให้เพื่อนๆลองมาเรียนที่นี่ดูว่าไม่เหมือนใครจริงเป็นสถาบันที่เรียนแล้วเรียนแบบชิวๆครับ แต่การบ้านอาจจะเยอะไปหน่อย เออไม่หน่อยอาจจะมากไปนิดนึง <laughs> ก็ อาจารย์เป็นอาจารย์ที่สอนเราใจดีทุกคนนะครับ ก็ฝากสถาบันนี้เลยครับ อาจารย์แพม